ถ้าไม่ขอเลขจดแจ้ง จะสามารถขายน้ำหอมหรือเครื่องสำอางได้ไหม คำตอบนะคะ ขายได้ค่ะ ขายได้ไม่มีปัญหาเลย แต่เครื่องสำอางหรือน้ำหอมของคุณนั้นก็จะเป็นเครื่องสำอางหรือน้ำหอมที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เพราะว่าตามพรบเครื่องสำอาง 2558 ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าน้ำหอมหรือเครื่องสำอางที่ถูกต้องตามกฎหมายจะต้องมีเลขจดแจ้งระบุที่ฉลากอย่างชัดเจน รวมถึงจะต้องมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่ระบุไว้บนฉลากอย่างชัดเจน แล้วถ้าเราเอาเลขจดแจ้งของคนอื่นมาใส่ในแบรนด์ของเราจะผิดไหม ผิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเลขจดแจ้งนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับเลขบัตรประชาชนของเราเลยค่ะ ซึ่งก็จะแสดงรายละเอียดของสินค้านั้นๆ ไว้อย่างชัดเจน จะมีชื่อแบรนด์ มีผู้ผลิตนะคะ มีผู้ขออนุญาต มีรายละเอียดการขอใบอนุญาตไว้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นการใช้เลขจดแจ้งของคนอื่น เอามาเป็นแบรนด์ของเราเอง ถือว่าเป็นการสวมเลข ถือว่าเป็นการแอบอ้าง ผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ ไม่ควรทำค่ะ